อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ครับ
ครับผมอาจารย์ฮะเชื่อว่าพี่น้องมุสลิมตอนนี้อยากรู้กันมากเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสถานพยาบาลในซีเรียเนี่ยที่ถูกโจมตีมันเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์ทำไมถึงมีการโจมตีสถานพยาบาลดังกล่าวครับ
เอ่ออัลฮัมดุลิลลาห์วะชุกรุลิลลาห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
เอ่อจริงๆแล้วนี่ก็เป็น ความต่อเนื่องนะครับที่เกิดขึ้นที่ซีเรียเอ่อเข้าปีที่ห้าแล้ว
ครับ
ครับผม
เอ่ออันนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรกไม่ใช่เป็นวันแรกและก็ไม่ใช่เป็นสถานแรกนะครับที่เกิดขึ้นที่ซีเรีย
ครับ
ในยุคห้าปีที่ผ่านมานี่สถานพยาบาลทั้งโรงเรียน ทั้งโรงงานโรงงานโรงงานทำอาหารทั้งแหล่งน้ำ นะครับแล้วก็ระบบสาธารณูปโภคอะไรทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าพี่น้อง สามารถดูใน YouTube นะครับเราจะเห็น เมืองซีเรียทั้งหมดที่เป็น เมืองที่อยู่ ประชากรซุนนีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองฮอมส์
ครับ
เมืองที่อยู่ชานเมืองดามัสกัส เมืองท้ายล่าสุดก็คือที่อาเลปโปหรือว่าฮาลับนี่ตอนนี้นี่ เปรียบเสมือนว่าราบพนาศูนย์นะครับถูกถล่มราบคาบนะฮะบ้านเรือน
ครับ
ที่อยู่อาศัยมัสยิดเป็นพัน นะฮะมัสยิดโรงเรียนก็นับพันนะฮะโรงเรียนทั้งระดับประถมมัธยมมหาวิทยาลัย นะฮะทั้งตลาดนัดตลาดสดนะครับตลาดนัดเนี่ยอย่าอย่าไปนึกว่าเหมือนกับตลาดนัดเหมือนบ้านเรานะครับเพราะว่าเป็นตลาดที่มีอายุ
ครับ
พันกว่าปี
อืมครับ
นะฮะตลาดที่มีความสวยงามที่เป็นตึกอะไรเนี่ยสวยงามมากนะฮะ อย่างที่เราทราบมาก็คือซีเรียนี่เป็นแหล่งอารยธรรมสถาปัตยกรรมในอดีตนะฮะที่รุ่งเรืองมาในอดีตซึ่งตอนนี้นี่ราบพนาศูนย์เป็นจุน นะไม่มีอะไรเหลือแต่ที่น่าถ้าน่าสังเกตก็คือเป็นพื้นที่ ที่มีมุสลิมซุนนีอาศัยอยู่เท่านั้น
ครับผม
แต่ถ้าหากว่าเป็นเป็นเมืองของชีอะห์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชีอะห์อาลาวีซึ่งเป็นสายตระกูลของบาชาร์ซึ่งอยู่แถบเมืองลัตตาเกียที่อยู่ แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยอันนี้เป็นเมืองที่สวยงาม นะและก็เป็นเมืองที่มีความเจริญ ไม่มีอะไรที่ไปโจมตีอะไรเขาได้เลยเขามีความสนุกสนานนะฮะผู้คนในเมืองนั้นก็ สามารถที่จะพักผ่อน อะไรนะฮะเป็นเรื่องของหยุดพักยาวอะไรนี่ก็เหมือนกับเป็นเหตุการณ์ปกติเป็นบ้านเมืองปกติทุกอย่าง
ครับ
ครับผม
แต่ครับครับ
ครับผมทีนี้ ก็คือพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของมุสลิมที่ที่เขาเรียกกันว่านิกายซุนนีเท่านั้นฮะ
ซุนนี
ครับผมแต่ว่า
ครับครับครับ
ในส่วนอีกส่วนหนึ่งของประเทศก็คือพื้นที่ที่ชีอะห์อยู่เนี่ยก็จะไม่มีในส่วนของเรื่องการโจมตีแบบนี้
อ๋อไม่มีครับไม่มีก็เหมือนเหมือนปกติเหมือนประเทศปกตินะผู้คนก็นอนชายหาดตากอากาศ หยุดพักร้อนเฉลิมฉลองอะไรเหมือนเป็นเหตุการณ์ปกติเหมือนประเทศปกติแล้วก็มีความสวยงาม นะแต่ที่ถล่มโดนถล่มจริงๆเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็คือเป็นประเทศ เป็นพื้นที่ที่จะที่ที่เป็นมุสลิมซุนนีนะฮะก็อย่างที่ทราบก็คือซีเรียนี่มีประชากร ยี่สิบกว่าล้านนะฮะยี่สิบสองล้านนะนะ
ครับผม
แต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นมุสลิมซุนนีอยู่แล้ว
ครับ
นะมุสลิมซุนนีแล้วก็มีคริสเตียนมียิวแล้วก็มีชีอะห์ซึ่งชีอะห์อาลาวีนี่อยู่ที่ประมาณ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองเป็นชนส่วนน้อยแต่ชนส่วนน้อยนี่มาปกครองชนส่วนใหญ่
โอ้ ครับ
อืมครับ
แล้วก็พยายามที่จะสร้างสร้างประชากรใหม่ ที่เราเรียกว่าประชากรประชากรศาสตร์นะทฤษฎีประชากรศาสตร์โดยเอาโดยพยายามที่จะอพยพ ชาวชีอะห์ที่มาจากเลบานอนที่มาจากอิรักที่มาจากอิหร่านอัฟกานิสถานนี่เพื่อที่จะมาเข้ามา ยึดพื้นที่ของมุสลิมซุนนี
ครับ
โดยเหตุนี้เขาเขาก็ต้องการถล่มทำลาย ดินแดนหรือว่าชุมชนที่เป็นมุสลิมซุนนีแล้วก็ทำให้มุสลิมซุนนีนี่อพยพหนีตายไปนะเป็นล้านล้านคนแล้วก็ในขณะเดียวกันพวกเขาก็มามายึดครองแทน
อืมครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าน่าวิตกกังวลเป็นอย่างยิ่งนะฮะ
ครับก็คือถล่มให้หนีกันไปก่อนนะฮะเสร็จแล้วทางด้านของชีอะห์เนี่ยก็จะเข้ามายึดครองในส่วนที่ไม่มีประชาชนอาศัยอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับครับในเมื่อในเมื่อเมืองเป็นเป็นเมืองร้างแล้วเนี่ยไม่มีผู้คนผู้คนอาศัยเนี่ย ชีอะห์ก็ได้ทีก็อพยพ อพยพเนี่ยไม่ใช่อพยพประชาชนซีเรียนะฮะ
ครับ
ที่เป็นชีอะห์ซีเรียแต่ว่าเป็นอพยพประชาชน ที่มาจากอิรักชีอะห์อิรักชีอะห์อิหร่านชีอะห์อัฟกานิสถานเลบานอนอะไรนี่
อืมครับ
เข้ามาอาศัยยึดพื้นที่
ครับ
ใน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 เขตเขตดินแดนของพี่น้องมุสลิมซีเรีย
ครับ
ยกเว้นฮาลับนะฮะ
ครับ
ฮาลับอาเลปโปเนี่ย มุสลิมซุนนียังยืนหยัดนะฮะคุณจะถล่มอะไรยังไงเนี่ยส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นี้ก็ยังไม่อพยพ
ครับ
นะฮะคุณจะถล่มอะไรยังไงก็ขอขอตายในในบ้านนะฮะขอตายในบ้านก็คือชาวบ้านชาวมุสลิมมุสลิมซุนนีที่ที่ฮาลับเนี่ย เขารู้แผนนี้นะเขาทราบแผนนี้แล้วก็เขายังยืนหยัดนะไม่ไม่ยอมอพยพนะไม่ยอมอพยพจะมีอพยพบ้างนะฮะจำนวนแสนกว่าคนยังมีมีคนอพยพแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนี่ก็ยังอยู่
ครับผม
ท่ามกลางซากปรักหักพังของบ้านของโรงเรียนของมัสยิดเนี่ยนะฮะด้วยเหตุนี้ก็สร้างความแค้นเคืองให้กับรัฐบาลบาชาร์ก็เลย
อืม
มีการถล่มอย่างหนักนะฮะในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเริ่มตั้งแต่ยี่สิบ
โอ้โห
ยี่สิบเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ก็วันที่
ครับ
ห้าพฤษภา
วันที่เท่าไหร่นะวันนี้
ครับผม
วันที่วันที่ห้าหกวันที่ห้าแล้ววันที่ห้าวันที่หกพฤษภาแล้วเนี่ย
ห้าครับผม
เอ่ออย่างเช่นวันศุกร์ที่แล้วเนี่ย อัลลอฮุมุสตาานวันศุกร์ที่แล้วเป็นวันศุกร์แรกที่ชาวมุสลิมฮะลับไม่สามารถละหมาดวันศุกร์ได้
ครับอือ
ครับ
นะทางการของฮะลับนี่ก็ประกาศฉุกเฉินว่า
หือ
ห้ามเลยนะห้ามมุสลิมซุนนีนะฮะละหมาดที่มัสยิดเลย เนี่ยสาเหตุเพราะว่ากลัวว่าจะถูกฆ่าหมู่จะถูกสังหารหมู่นะฮะอย่างอย่างอย่าง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะอันนี้อันนี้อาทิตย์ที่ผ่านมาวันศุกร์แล้วก็เราขอดุอานะฮะพรุ่งนี้เป็นเป็นวันศุกร์
ครับ
ครับ
เราร่วมต้องขอดุอาให้พี่น้องมุสลิมเราปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะละหมาดวันศุกร์
ครับ
ได้นะครับ
ครับ
อาจารย์ครับในเมืองเนี่ยฮะแล้วตอนนี้เนี่ยหลังจากถูกโจมตีแล้วเนี่ย งบประมาณต่างๆการช่วยเหลือเนี่ยมีไหมครับอาจารย์
งบประมาณงบประมาณส่วนส่วนไหนนะ
งบประมาณการของที่ประชาชนเนี่ยครับที่ใช้จ่ายประจำวันเอ่ยซื้อของอะไรก็ย่อมหมดไปแต่ละวันละวันนะฮะไม่มีงานไม่มีอะไรเนี่ยใครเข้าไปช่วยเหลือตรงนี้ครับอาจารย์
คือลากอดรอัลลอฮ์อันนี้คือแผนที่เขาจะโอบล้อมฮะลับนะฮะ เอ่อก็มีอย่างเช่นพันเอกอับดุลจับบาร์ อากีดีนะฮะซึ่งเป็นเคยเป็นทหารยศพันเอกของทหารประชาชนแล้วก็แปรพักมา เข้ามาอยู่ร่วมกับ กลุ่มปฏิวัติประชาชนซีเรียเนี่ยเขาเปิดเผยว่า จริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ฮะลับเนี่ยก็เป็นแค่ส่วนน้อยเท่านั้นเอง
ครับ
นะที่โลกได้รับรู้ นะที่มาดอยาก่อนหน้านี้ที่ชาวมุสลิมซุนนีถูกโอบล้อม เป็นเดือนเดือนเกือบปีจนกระทั่งไม่มีอะไรจะกินต้องสังหารต้องฆ่าแมวต้องฆ่าสุนัขเพื่อที่จะมาประทังชีวิตอะไรกันเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมานานแล้วสี่ห้าปีเนี่ยชาวซีเรียต้องต้องกินหญ้าต้องกิน
ครับ
เศษอาหารอะไรต่างๆนะฮะข้าว ผมเคยเคยเคย พูด ในในรายการว่า นมนมเด็กนะฮะหนึ่งกิโลเนี่ยมีราคาประมาณสองร้อยถึงสามร้อยดอลลาร์
ครับ อือหือ
อืมครับ
นะฮะโรตีขนมปังอะไรเนี่ยฮะก็หนึ่งกิโลก็ประมาณสามร้อยสี่ร้อยดอลลาร์ ผู้ปกครองเนี่ยจำเป็นต้องประกาศขายรถยนต์เพื่อที่จะแลกอาหารแลกข้าวสารห้าหกกิโลอะไรลักษณะอย่างนี้อันนี้เป็นเป็นแผนที่เขา อาศัยความเป็นความตายของประชาชนเพื่อที่จะเป็นสินค้าแล้วก็เพื่อเป็นอำนาจต่อรองในการที่จะคล้ายๆกับว่าในการที่จะสั่งสอน มุสลิมซุนนีว่ายังไงไงคุณ คุณจะต้องตามฉันคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นต่อสู้เรียกร้องความยุติธรรมอะไรต่างๆถ้าหากว่าคุณหนีไปประเทศเพื่อนบ้านนะไปที่เลบานอน นะไปที่จอร์แดนอะไรเนี่ยคุณก็จะ
ครับ
มีจะจะประสบชะตากรรมเช่นเดียวกันอาจจะหนักไปด้วยด้วยซ้ำไปดังนั้นคุณไม่มีทางยกเว้นคุณจะต้องเข้ามาอยู่ในซีเรียแล้วก็ต้องสวามิภักดิ์ต้องก้ม กราบนะต่อระบอบบาชาร์อย่างเดียวแต่สิ่งที่ประชาชนให้คำตอบก็คือลันนัรกะไกรัลลอฮ์เราไม่ยอมที่จะก้มกราบนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นอันนี้คือเป็น
อืมครับ
สัญลักษณ์นะเป็นสโลแกนของชาวซีเรียในขณะนี้ก็เลยสร้างความแค้นเคืองให้กับระบอบนี้นะระบอบบาชาร์
ครับผมทีนี้ฮะกระแสข่าวที่บอกว่าชีอะห์เนี่ยจับมือกับคริสต์รวมถึงยิวไซออนิสต์ด้วยถล่มมุสลิมอ่าที่ฮาเลปโปเนี่ยอันนี้จริงไหมฮะ
อันนี้ไม่ใช่อเลปโปอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
ครับผม
ทั้งซีเรียซีเรียในปัจจุบันเราจะเห็นสามศาสนานี้นี่จับมือกันแล้วก็ถล่ม
ครับ
นะเพราะว่ามันมันเป็นการสะสมของ แรงอะไรนะแรงอาฆาตในอดีตนะฮะ
ครับ
เอ่อ ถ้าถ้าพี่น้องเอ่อติดตามข่าวคราวในประวัติศาสตร์เนี่ยนะที่ซีเรียนี่ก็
ครับ
เป็นเป็นประเทศที่ เอ่ออาณาจักรโรม เอ่อซึ่งเป็นคริสเตียน
ครับผม
และก็อาณาจักรเอ่ออะไรนะอาณาจักรเปอร์เซีย ซึ่งเป็นศาสนาโซโรแอสเตอร์ บูชาไฟ
ครับ
ครับ
นะในอดีตนี่มีอำนาจในในแถบนี้อยู่ นะถ้าไม่ใช่ไม่ใช่เปอร์เซียก็โรมนะลดมันแลกเปลี่ยนอะไรกันไปนะฮะเอ่อแต่ ยุคที่ซีเรียอยู่ภายใต้อำนาจของโรมก็ดีของเปอร์เซียก็ดีเนี่ย ซีเรียเนี่ยเปรียบเสมือนแกะนะฮะเชคซัลมาน เชคอะไรนะฮะอบูอบูฮัสซันอาลีอันนดาวีเปรียบเทียบได้อย่างสวยงามว่า
ครับ
ช่วงนี้นี่ ซีเรียนี่เปรียบเสมือนกับแกะเท่านั้นเอง แกะที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่คนเลี้ยงพยายามที่จะเลี้ยงแกะนี่เขามี เอ่อ เขามีวัตถุประสงค์สามอย่างแค่นั้นเองก็คือหนึ่งก็คือต้องการรีดนม
ครับ
แล้วก็สองก็คือต้องการ ถลกหนังเพื่อที่จะมาทำพรมที่จะมาทำเสื้อ นะแล้วก็ถ้าหากว่าไม่มีนมให้ถ้าไม่มีถ้าไม่มีหนังที่ที่ที่จะถลกเนี่ยเจ้าของก็จะฆ่าแล้วก็กินเนื้อ นะกินเนื้อทันทีเป็นอาหารทันทีอันนี้สามอย่างเท่านั้นเองซีเรีย
อืมครับผม
นั้นคนคริสคนคริสเตียนก็ดีคนยิวอะไรก็ดีที่อยู่ในช่วงของการปกครองของคริสต์หรือว่าของเปอร์เซียอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ประสบกับความยากลำบากแร้นแค้นมากนะที่เป็นประชาชน
ครับ
เขาสามารถที่จะลืมตาอ้าปากนะเป็นมนุษย์จริงๆก็คือในช่วงสมัยของการปกครองของอิสลาม
ครับ
ครับผม
ประชาชนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชื่นชมและก็ต้องการให้รัฐอิสลามให้ผู้ปกครองของอิสลามเนี่ยปกครองตัวเองด้วยซ้ำไป แต่ที่เป็นอำนาจนะที่เป็นอำนาจของฝ่ายคริสต์ฝ่ายเปอร์เซียเนี่ยไม่ยอม นะไม่ยอมก็เลยเป็นสถานที่ที่พวกเขาพกความเครียดแค้นมาโดยตลอดนะด้วยเหตุนี้เนี่ยในในอดีตอะไรที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ ศตวรรษที่ห้าฮิจเราะห์ที่หกฮิจเราะห์เนี่ย โนรุดดีน
ครับผม
นะโนรุดดีนกษัตริย์โนรุดดีนก่อนหน้านั้นก็คือบิดาของท่านก็คืออิมาดุดดีนก็เป็น พยายามที่จะ เป็นเป็นเป็นกำแพงเป็นเป็นอะไรนะเป็นเกราะ
ครับ
นะในการที่จะปกป้องต่อสู้กับสองอำนาจนี้อยู่ตลอดเวลา นะทั้งอำนาจของฝ่ายโรม
ครับ
และก็อำนาจของฝ่ายเปอร์เซียเพราะทั้งสองอำนาจนี้พยายามที่จะจ้อง ทำลายแล้วก็ อะไรนะถล่มเมืองฮาลับอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเป็นเมืองฮาลับเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของมุญาฮิดีนที่แท้จริงในประวัติศาสตร์
อ๋อเมือง
อืม
นะ
นี้เอง
ครับผม
จนกระทั่งปัจจุบันจนกระทั่งปัจจุบันดังนั้นเขาก็ต้องการที่จะทำลายแหล่งเพาะพันธุ์เนี้ยนะทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ตั้งแต่เล็กตั้งแต่เด็กๆนะเราเราเห็นว่าทำไมเขาแค้นกับเด็กเด็กไปทำอะไรนะเด็กอายุห้าหกขวบนี่ก็โดนถล่มด้วยในบ้านในโรงเรียนในสถานพยาบาลอะไรต่างๆเพราะเขารู้ว่าถ้าว่าเด็กเหล่านี้นี่เติบเติบโตเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะมาต่อสู้
นะฮะครับ อืม
ต่อสู้เอ่อพวกเขาเช่นเดียวกันดังนั้นเขาก็จะต้องปราบสิ้นให้ให้ให้สิ้นซากอันนี้ตามแผนของเขาวะมะกะรูวะมะกะรัลลอฮ์วัลลอฮุค็อยรุลมาคิรีนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงวางแผนที่ดีกว่า
ครับ
นะครับครับ
ครับ
ครับผมสุดท้ายเนี่ยอาจารย์มองว่าสถานการณ์ต่อไปในอนาคตเนี่ยฮาลับหรือว่าอาเลปโปเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับแล้วก็พวกเราในฐานะที่เป็นพี่น้องมุสลิมเหมือนกันเนี่ยเราจะช่วยเหลือพี่น้องของเราได้อย่างไรบ้างครับ
เอ่อก็อย่างที่เอ่อผมเขียนในเฟซนะบอกว่าเอ่อ เอ่อมีบทความของดรอาลีมุฮัมมัดอัลดาได้เขียนไว้ว่าสิบ สิบสาเหตุที่ ไซโอคริสและก็บวกชีอะห์นี่ที่เครียดแค้นและก็อาฆาตแค้นกับชาวฮาลับนี่มีมีสิบอย่างด้วยกันนะนะแต่ว่าคง
ครับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่มีเวลาที่จะอธิบายได้ทั้งหมดนะฮะแต่ว่า
ครับผม
ท่านได้ลงท้ายว่า เขาไม่แปลกใจที่ทั้งสาม อำนาจแห่งความชั่วร้ายเนี่ยมาถล่มฮาลับเนี่ยเขาไม่แปลกใจเลยเพราะว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วก็เขาก็มาทำลาย สี่ห้าปีมาแล้วเขาอาจจะเสแสร้งเขาอาจจะสร้างละครตบตาลวงโลกดราม่าว่าอยู่เคียงข้างกับประชาชนชาวซีเรียแต่ว่าพวกเขาไม่มีทางที่จะอยู่เคียงข้างซีเรียแม้แต่วันเดียว นะฮะเขาเขาไม่แปลกในเรื่องนี้แต่ว่าสิ่งที่แปลกประหลาดมากที่สุดก็คือความ
ครับ
เงียบงันความเพิกเฉย ความ อะไรนั้นหลับตาของสื่อกระแสหลักนะฮะของประชาชาติมุสลิม
ครับ
สองพัน ล้านของผู้นำโลกมุสลิมทั่วโลกอะไรต่างๆเนี่ยที่ที่ยังเงียบเฉยอยู่นะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมืองฮาลับสิ่งนี้ต่างหากที่เราจะต้องแปลกนะต้องแปลกแล้วก็พี่น้องลองลองจินตนาการดูว่า
ครับ
ถ้าหากว่าไม่มีโลกโซเชียลในปัจจุบัน
ครับ
ถ้าหากว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสมัย ยี่สิบ ปีที่แล้วนี่โลกมุสลิมไม่มีทางที่จะรับรู้หรอก
อืมครับผม
นะเหมือนที่เขาไปถล่มฮอมส์เมืองฮามาในอดีตเมืองกอซาในอดีต เมืองชิบราวชาติลาในอดีตอะไรต่างๆนี่โลกทั้งหมดเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะรับรู้ได้ได้เลยเพราะว่า สื่ออะไรต่างๆเราก็ทราบดีว่าอยู่ในกำมือของของใครดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของมุสลิมทุกคนนะฮะว่าทุกคนจะต้องทำหน้าที่ ตามความสามารถนะฮะมีพี่น้องอุลามะหลายคนบอกว่า
ครับ
อาวุธนะอาวุธของแต่ละคนเนี่ยอยู่ในมือของท่านแล้วนะต้องยกขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นอาวุธที่เรา ละเลยมากนะฮะทั้งๆว่าเป็นอาวุธที่ทรงคุณภาพทรงอานุภาพที่สุดแต่เราไม่เคยใช้อาวุธ
อืม ครับ
ครับ
นี้ก็คือดุอานะแต่ละคนต้องดุอาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือนอกจากดุอาแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะศึกษาความเป็นจริงที่เกิดขึ้นที่ซีเรีย
ครับ
อะไรเกิดขึ้นที่ซีเรียอะไรคือจอมปลอมอะไรคือละครอะไรต่างๆมีหลายๆคนพยายามที่จะยกแม้กระทั่ง สถาปนาตนเองเป็นคอลีฟะห์แล้วนะมีรัฐอิสลามแล้วอยู่ต่อหน้าต่อตาแต่ถามว่ารัฐอิสลามคอลีฟะห์อิสลามอยู่ที่ไหนอ่ะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ย
อืม
ต่อหน้าต่อตานะฮะอาเลปโปกับริกอริกอกับดิรซูรเนี่ยเป็นพื้นที่ของคอลีฟะห์อิสลาม ที่มีคอลีฟะห์ชื่อบักดาดีแล้ว
ครับ
แต่ถามว่าเขาปล่อยให้ อะไรนะกองกำลังพันธมิตรเนี่ย ทั้งบาชาทั้งซีเรีย
ครับ
มาถล่มพี่น้องมุสลิมต่อหน้าต่อตาโดยที่เขาไม่ทำอะไรเลยเนี่ยถามว่าเขาเขาเขาทำหน้าที่อะไรคอลิฟะห์มีหน้าที่อะไรรัฐอิสลามมีหน้าที่อะไรนี่คือสิ่งที่เราจะต้อง
อืม
ทบทวนตนเองและก็ต้องต้องไปศึกษาให้ให้ลึกซึ้งมากกว่านี้ว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยโลกกำลังทำอะไรอยู่แล้วก็โลกมุสลิมกำลังทำอะไรอยู่
ครับอาจารย์ครับขอนิดนึงฮะตอนนี้วิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย มีคนต่างศาสนิกอาจจะฟังอยู่ว่าในโลกปัจจุบันทำไมเวลามุสลิมตายอาจารย์อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย สังคมถึงความรู้สึกไม่เสียใจแต่ไปกลับเสียใจกับเหตุการณ์ที่ฝรั่งเศสบ้างอะไรก็ดีมันเกิดอะไรขึ้นนะอาจารย์ในหัวใจมนุษย์ตอนนี้ฮะ
เพราะว่าโลกมุสลิมไม่มีปากนะฮะไม่มีปากไม่มีลิ้น
อืม ครับ
ไม่มีตาไม่มีหู
ครับ อืม
นะ
อืม
ครับผม
ฮะปากลิ้นอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นสื่อนะสื่อก็คือปากเป็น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 กระบอกเสียงกระบอกเสียงตอนนี้นี่
ครับ
อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของที่ไม่ใช่มุสลิม
ครับอืม
ดังนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะฮะที่เขาจะต้องปกปิดความชั่วร้ายแล้วก็พยายามนะเราเราไม่ปฏิเสธนะฮะมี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 องค์กรมีกลุ่มที่อ้างว่าอิสลามนี่ ทำความเดือดร้อนทำความอะไรนะโหดร้ายต่อต่อประชาประชากรนะฮะอาจจะมีบ้างซึ่ง
ครับ
โลกมุสลิมนักวิชาการมุสลิมก็ต่างก็ประนามกัน
ครับ
ทุกเรื่องนะฮะถ้าว่าเป็นเรื่องของการก่อการร้ายแต่ที่น่าแปลกก็คือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มุสที่ฮาลับตอนนี้เนี่ยไม่รู้กี่พันแล้วนะฮะ
ครับ
เสียชีวิต
ครับผม
อืม
ไปเนี่ยโลกก็ยังเงียบงันอยู่นะครับ
นั่นสิฮะ
อืม ครับผมครับ
อืมครับ
ครับ
เช้าวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ มัสลัน มูฮัมมัดนะฮะ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยฟาตอนีนะครับ โอกาสหน้านะครับ คงมีโอกาสได้พูดคุยกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ยาซากัลลอฮุคอยรอนครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วะอียากุม